คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาชี้เป้าสำหรับตัวละครที่ควรจะมีติด ไอ ดี ณเวลานี้นะครับณเวลานี้นะโอเคเดี๋ยวขอแรกก่อนคือจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้เคยชี้เป้าละแต่ว่าอันนั้นเดี๋ยวจริงๆมันก็เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าทีนี้เดี๋ยวมีเรื่องอื่นที่เราจะต้องมาพูดคุยเพิ่มด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวขอชี้เป้าก่อนอ่าอันดับแรกเลยคือนิกะเออเดี๋ยวเอาหน้าเพชรให้ดูก่อนอ่าอันนี้คือหน้าเพชรนะครับแล้วทีเนี้ยสังเกตกันดีๆถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้เพื่อนๆมีตัวละครที่เพชรติด ไอ ดี สองพันห้าร้อย เพชรขึ้นไปโอเคไหม สองพันห้าร้อย เพชรขึ้นไปเช่นอ่าแชงขาวนิกะคิดลอแชงเขียวโรเจอร์วิ่งอ่าน้องงูล็อบลุจิอะไรอย่างเงี้ยครับคืออยากให้ สองพันห้าร้อย ขึ้นไปอันนี้คือสรุปกันตรงนี้ก่อนถ้าเยอะยิ่งดีแต่ตัวละครที่แบบ อ่า หนึ่งพัน ลงมาแม่ใหญ่ไคโดโร่โอเด้ง โรเจอร์เขียวอะไรพวกนี้ผมจะไม่ค่อย แนะนำอ่าเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่าไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าเพชรต่ำพันเนี่ยภายในสองเดือนมันได้อยู่ละดังนั้นหมายความว่ามันเป็นตัวละคร อี เอ็กซ์ ที่เราได้ไม่ยากมากนักจนเกินไปแต่ไอ้พวกแบบ สองพันห้าร้อย ขึ้นไปเนี่ยอันนี้คือปัญหาละเพราะว่าถ้าดองแล้วแบบเปิดไม่ดูไม่คำนวณคุณก็จะไม่ได้ตัวเอ่อไม่ได้ตัวละครนั้นเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้คนขาย ไอ ดี กันโคตรเยอะส่วนใหญ่ราคาอยู่ สามพัน ถึง ห้าพัน Overboost เจ็ดสิบ Overboost แปดสิบ สี่ อี เอ็กซ์ เอ่อซับหนึ่งร้อยหกสิบทุกสีอะไรอย่างเงี้ยแต่ราคามัน สามพัน ไงแล้ว Overboost ล่อสักเจ็ดสิบอย่างเงี้ยแปดสิบอย่างเงี้ยมันเลยเป็นช่วงที่หา ไอ ดี ได้ดีนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของที่เขาขายเพราะว่าอาจจะไม่ได้แชงขาว อาจจะไม่ได้เอ่อไม่มีนิกะใน ไอ ดี หรืออะไรเงี้ยคือมันจะตกขาดหล่นไปในส่วนนี้ดังนั้นก็ปั่นไปอาจจะขัดใจกันสักเล็กน้อยเนาะเพราะว่าคนมี อี เอ็กซ์ เยอะกว่ายังไงก็ได้เปรียบโอเคเดี๋ยวเราขอมาชี้เป้าก่อนเนาะอันดับแรกเริ่มอันดับแรกก็ไม่ใช่เนาะอ่ะขอชี้เลยเริ่มจากอ่านิกะนะครับอันนี้คือจำเป็นที่ควรจะต้องมีแต่ถ้าไปไม่ได้อยากให้มี สองพันห้าร้อย ขึ้นไปด้วยนะครับอันนี้คือถ้าเป็นไปได้นะยิ่งเยอะยิ่งดีโอเคทีนี้ขอชี้เป้าครับนิกะครับ โรเจอร์วิ่งครับ ในส่วนของแชงขาว โอเคไหมหนึ่ง สอง สามอ้าวทำไมมีแค่นี้วะอ้าวงงดิคืออย่างนี้ให้ให้เข้าใจก่อนอย่างที่บอกไปเมื่อกี้โรเจอร์มีมีน่ะดีมีอะดีถ้าติดไอดีได้อะนะแต่ถ้าไม่มีปีหน้ามันมาค่อยวนสุ่มตอนนั้นก็ได้โอเคไหมส่วนน้องงูผมไม่ได้บอกว่าไม่ดี อ่าแพทเนี้ยเล่นดีมาก แต่ทีเนี้ยมันเป็นซับไม่ได้ผมเลยอยากย้ำว่าถ้าปั่นระหว่างสองตัวเนี้ย ปั่นนิกะดีกว่าโอเคไหมเพราะว่ามันเป็นซับได้ด้วย แค่นั้นเลยครับไม่มีอะไรซับซ้อนมากกว่านี้เห็นไหมว่าน้องงูเนี่ยผมหลังได้ ไอ ดี นี้มาเนาะผมยัดเวลแปดสิบและเวลไม่อัพเลยหลังจากนั้นหรือโรเจอร์ ก็ไม่อัพเลยเช่นเดียวกันส่วนตัวละครอื่นๆผมอาจจะอัพเวลแปดสิบในอนาคตในอนาคตนะเออแต่ไม่ใช่ตอนเนี้ย เอาเอาง่ายๆคือไม่ใช่ตอนเนี้ยส่วนแช้งขาวตอนนี้ก็วิ่งอยู่เพราะว่ามันเป็นตัวที่สามารถไปซับได้ดังนั้นผมเลยเอาสองตัวนี้วิ่งคู่กัน สมมติถ้าเวลร้อยจะวิ่งเกินร้อยเลยก็ได้วิ่งเกินไปเลยอย่างนิกาเนี่ยผมผมวิ่งเกินอยู่ละก็คือกาทำบูทสามไปเลยเห็นไหมอ่าหรือตัวแช้งก็ทำได้เช่นเดียวกันเนาะคิดรอก็ได้เหมือนกันเห็นไหมเนี่ยก็เลยอยากจะสรุปกันตรงนี้กันว่าอันนี้คือตัวละครที่ควรจะต้องมีในดีนะหนึ่ง สองและสามตัวอื่นๆยิ่งเยอะยิ่งดี เขียยังอ่ะเดี๋ยวมีคนงงว่าเฮ้ยเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้ตอนเล่นอ่ะยังไงวะนี่เลยไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าแพทเนี้ยจริงๆเนี่ยไอ้แช้งเนี่ยแม่งคือหมัด ผมอยากให้มองว่ามันคือหมัดมันไม่ใช่วิ่งแต่ทีนี้มันมีวงเล็บคือสำหรับตัวละครแช้งตัวเนี้ยมันจะเล่นได้ดีตอนที่ซับหนึ่งร้อยห้าสิบ โอเคยังส่วนใหญ่ซับหนึ่งร้อยห้าสิบเพื่อนๆลองดูนะ ไอ ดี ของผมเนี่ย คืออ่ะลองดูลองดู เห็นป่ะมันใกล้เคียงแล้วประมาณนี้ก็คือเล่นได้ละแต่ว่าทีนี้เพื่อนๆอาจจะต้องปั่นกันสักแบบ สองเดือน สามเดือนอะไรอย่างนั้นอ่ะเออคือคือมันต้องปั่นสักสักระยะหนึ่งอ่ะสักเล็กน้อยก่อนนะไม่เพราะว่าทรัพยากรมันมีไม่พอนะครับส่วนอย่างตอนนี้ถามว่า ไอ ดี ของผมนะตอนนี้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบแล้วหรือยังตรงๆนะถึงถึงแล้วนะแต่ปัญหาคือเงินไม่มีมันเลยเป็นตัวอย่างไงว่ามันถึงเว้ยแต่กูไม่มีเงินอัพชัดเจนยังเงินกูไม่มีไม่เหลือเลยเงินมันไม่พอไอ้ทรัพยากรที่ผมหมายถึงก็คือตรงนี้นี่แหละเงินมันไม่พอในการอัพแต่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบไหมถึงแล้วอ่ะคุณดูดิ อ่าบอนนี่อ่ะผมอัพบูทสองยังไม่ได้เลยเห็นป่ะเนี่ยเกษตรมีไม่มีอัพได้ตัวอื่นๆอุ้ยอีกเยอะเลยสีแดงสีน้ำเงินมีเพียบเลยอัพได้แต่ไม่มีเงินอัพชัดเจนยังอ่ะอันนี้หวังว่าน่าจะ get เอ่อและเคลียร์ในส่วนของตรงนี้ก่อนเนาะซึ่ง ไอ ดี ที่มีแชงเนี่ยไม่ใช่ไม่ดี ไอ ดี ใหม่ดีมีอ่ะยังยังไงก็ดีแหละแต่ประเด็นคือมันอาจจะเล่นได้ไม่รุนแรงเท่ากับคนที่ซับ full แค่นั้นเองอันนี้บอกก่อนนะว่าแท็กน้อยแท็กแย่นะครับแต่อย่างน้อยก็ซับประมาณนี้ก็คือมันเล่นได้แล้วล่ะไม่ไม่ต้องซีเรียสมาก เมื่อกี้คือเรื่องแรกที่เราจะคุยในการชี้เป้าเหรียญเอ้ยตัวละครเนาะที่เราจะคุยต่อมาคือเหรียญครับในส่วนของเหรียญเนี่ย เอาให้เข้าใจก่อนคือปัจจุบันเนี่ย แม่งไม่รีเลยพอเหรียญดีๆอ่ะมันไม่รีเช่นอันนี้ผมยกตัวอย่างนะคือไม่มาปีเนี้ยทั้งปีอ่ะไม่มาเลยนะไม่มาแล้วนะเนี่ยรับเจ็ดเพิ่งมีตอนต้นปีแล้วปีเนี้ยไม่มาเลย อันเนี้ยผมไม่มั่นใจว่าเกมจะ rerun ไหมนะ ตอนเนี้ยไม่กล้าตอบละแต่ถ้าสำหรับบางคนที่แบบเอ้ยกันเลยดีกว่าหาเหรียญประเภทนี้มาเลยโอเคไหมหามารอเลยอันนี้คือเหรียญแรกคือไคโดวิ่งนะครับเอ้ยไคโดอีเวนต์เนาะแล้วส่วนอีกเหรียญหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับเป็นในส่วนของเออกลุ่มกลุ่มไคโดนี่หว่าแต่ว่าเป็นพวกคิงอุนติอีเวนต์นี่อุนติตัวนี้นะครับแล้วก็คิงตัวนี้ ที่อยากให้ติดไว้นะสามเหรียญแล้วนะสามเหรียญแล้วนะไปเหรียญที่สี่ต่อครับก็คือในส่วนของพวก เอ่อมงดออ่ะมงดอ ปุ๊บบิ๊กมัมมงดอคือเหรียญนี้ เหรียญเนี้ยอยากให้มีติดไว้ทั้งหมดสี่เหรียญ อันนี้คือสี่เหรียญหลักๆที่อยากให้มีติดไว้นะครับและมีวงเล็บอีกหนึ่งเหรียญนะครับ อีกหนึ่งเหรียญคือเหรียญอะไรใช่ไหมกลุ่มหมวกฟางลูฟี่เลยครับ เหรียญอันล่าสุดอีเวนต์น่ะเผื่อมันไม่มาเพราะถ้าแท็กเยอะๆอย่างเงี้ยกลัวกลัวว่ามันจะไม่มาเนี่ย เพราะว่าอะไรเมื่อเกรดธงน้อยน้อยกว่าย่น skill ที่สองมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งเซตที่ย่น skill ที่สองคล้ายๆ Baroque Works แต่อาจจะดีกว่า Baroque Works ตรงที่มีสี่จักรพรรดิกับรุ่นชั่วร้ายอะไรแบบเนี้ย เออมันมีแท็กตรงนี้เพิ่มมันอาจจะมะวงเล็บอาจจะหรืออาจจะเป็นเหรียญแบบเซตย่น skill หนึ่งด้วยสองด้วยอาจจะเป็นอย่างนั้นทั้งสองทั้งทั้งสองเหรียญเลยนะเพราะว่าย่น skill หนึ่งตลอด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มี มันมีแต่โบอาแต่ดีไม่สุดใช่ไหมแล้วก็มาอีกที Baroque Works สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยตลอดเกมใช่ไหมแต่ไอเซตอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นอีกเซตหนึ่งที่ดีก็ได้ดังนั้นเลยอยากให้มีไปไว้ได้ติดไว้อันนี้คือเหรียญอีเวนต์ทั้งหมดนะครับที่ควรมีติดไว้เพราะคิด แค่กลัวว่ามันจะไม่ rerun <laughs> อันนี้คือแค่กลัวเนาะแต่ที่วงได้ไปหนึ่งทีแล้วถ้าไม่ซีเรียสเรื่องเหรียญ คลิปนี้ผมบวกเรื่องเหรียญไปด้วยนะทั้งตัวและเหรียญนะครับ Baroque Works ไม่ต้องพูดเยอะจบ จบเลยไม่ต้องพูดมากส่วนนิกะที่ผมบอกให้ติดไว้อะทำเซตนี้เอาไว้อย่างตอนนี้ผมก็ทำเซตโยกไว้แล้วอ่ะเพื่อนๆลองดู อันนี้คือโยกใส่ได้กับเอ่อทุกตัวละครนะครับในเกมคือแบบกลางๆอ่ะคิดรอกูใส่ได้โรเจอร์วิ่งใส่ได้ อ่าน้องงูก็ใส่ได้เพราะว่าอะไรซัดปิวเด้งเลือด เห็นไหมแชงขาวก็ใส่ได้ใส่ได้เหมือนกันคือเป็นเซตที่กลางอ่ะเออเรียกว่าเป็นเป็นเซตกลางแล้วกันอ่ะบูบูธงศัตรูก็ตีโล่แรงขึ้นเห็นไหม หลังดึงธงเสร็จอยู่ธงตัวเองก็ลด damage แต่แต่เอ่อซัดปิวก็เด้งเลือดตัวเองมันกลางครับมันเรียกว่าเป็นเสียงเอ่อเหรียญเซตกลางเนาะแต่อย่างที่บอกว่า มัน <laughs> สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสเรื่องเหรียญแล้วกันอ่ะเป็นประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะถือว่าชี้เป้าให้หมดแล้วเนาะหวังว่าน่าจะได้ประโยชน์กันไปนะสำหรับคนที่หาไอดี